Tip to Top Innobite, Innovation in the Bite Size, powered by PacRimGroup.
สวัสดีครับ Innobite นวัตกรรมคำเล็กๆ ใน EP นี้กับผมต้นอภิวัฒน์เรามาต่อกันจาก EP ที่แล้วกับแขกรับเชิญคนพิเศษของเรา ดร.สัมพันธ์ ศิลปนาถ Vice President Hard Disk Drive Operations Thailand บริษัท Western Digital หรือที่ผมขออนุญาตเรียกท่านว่าพี่แซมนะครับ พี่แซมกล่าวทิ้งท้าย EP ที่แล้วไว้อย่างน่าสนใจว่า องค์กรนวัตกรรมต้องมีวัฒนธรรมนวัตกรรม คำว่าวัฒนธรรมนวัตกรรมหมายถึงอะไร เกี่ยวข้องกับการสร้างนวัตกรรมอย่างไรบ้าง ลองฟังมุมมองของพี่แซมต่อกันดูนะครับ
ทีนี้พอพูดถึงนวัตกรรมขององค์กรนะครับโดยเฉพาะวัฒนธรรมเนี่ยมันก็จะดึงไปสู่เรื่อง behavior อุปนิสัยละ
ครับ
ทีนี้พอพูดถึงอุปนิสัยน่าสนใจมากอุปนิสัยของคนในองค์กรที่ทำงานทุกวันนี้นะฮะโดยเฉพาะคนที่เป็น leader ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นกลุ่ม Baby Boomer Gen X น้องต้นนึกออกใช่ไหมครับอายุ
นึก
40 50 เนาะ
ครับนึกออกเลยครับ
ขึ้นไป อยู่ทางด้านบนคนเหล่านั้นเนี่ยอาจจะทำงานมา20 ปีละสิ่งที่เขาได้รับรางวัลใน20 ปีมาตลอดก็คืออะไรรู้ไหมทำงานหนัก
ทำงานหนักครับ
ทำงานหนักแล้วจะเห็นได้เลยบางองค์กรที่แบบสมมุติทำงาน 8 โมงถึง 5 โมงเย็นคนเหล่านี้บางทีมาก่อน 8 โมงแล้ว 5 โมงเย็นยังไม่กลับ
นึกออกเลยครับ
บางทีอยู่ถึง 6 โมงทุ่มนึง 2 ทุ่ม
ครับ
แล้วก็ด้วยการที่ทุ่มเททำงานหนักก็ทำให้เกิดการเข้าตาหัวหน้าหัวหน้าก็จะบอกโอ้โหคนนี้สุดยอดคนนี้ขยันคนนี้ตั้งใจเพราะฉะนั้นเมื่อผมได้มีโอกาสเลื่อนตำแหน่งขยับคนขึ้นไปสูงขึ้นคนพวกนี้ได้ถูกพิจารณาต้นๆเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้คนที่ประสบความสำเร็จในองค์กรเนี่ยมันน่าคิดมากๆส่วนใหญ่มาจากการทำงานหนักเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คือยุ่งตลอดเวลา
อืม
โอ้งานเยอะนะครับ
ครับ
ยิ่งสมัยนี้คุณมี work from home มีการ meeting ผ่าน Zoom ผ่าน WebEx ผ่าน Microsoft Teams
ครับ
บางคนเนี่ยที่เป็นผู้นำในองค์กรเนี่ยเข้า2 meeting ในเวลาเดียวกันก็มี
<laughs> โอ้โหครับผม
แต่คุณเชื่อไหมว่าการที่เขาทำนิสัยจนเป็นสิ่งที่ติดตัวเขาระยะมาอย่างยาวนานประกอบไปกับการที่ได้รับรางวัลมาอย่างต่อเนื่องจนเขาเป็นใหญ่เป็นโตในวันนี้ก็เพราะนิสัยแบบเนี้ยที่เขาทำทีนี้พอสิ่งเหล่านี้ในการที่ทำงานหนักทำงานเยอะงานยุ่งทำเร็ว
ครับ อืม
พวกนี้มันขัดแย้งกับอุปนิสัยของคนที่จะเป็นนักนวัตกรรมอันเนี้ยมันเป็น pain point มันเป็นตัวต้านถ้าคุณอยากเห็นองค์กรที่จะมีวัฒนธรรมในเชิงนวัตกรรมเป็นคุณจะมีคนแบบนี้เยอะไม่ได้แล้วคุณจะให้รางวัลกับคนแบบนี้เรื่อยๆต่อไปเนี่ยมันขัดแย้งกับสิ่งที่คุณต้องการจะเป็นต้นเคยเห็นไหมว่าเมลอะนะฮะที่เราส่งกันในองค์กรมันจะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งไม่น้อยนะอ่านเมลเร็วมาก
อืม
ตอบเมลเร็วมากนึกออกไหมบางทีเมลส่งไป
ครับ
9:10 น.ไม่ถึง2นาทีตอบมาแล้ว
มาแล้วครับ
มาแล้ว
ครับ
แล้วบางองค์กรเนี่ยมันสร้างอุปนิสัยหรือจะเรียกกึ่งๆวัฒนธรรมเลยก็ได้ใครที่ตอบเมลเร็วเนี่ยเป็นคนที่ได้รับคำชมนะสิ่งแบบนี้มันก็ขัดแย้งกับวัฒนธรรมของนวัตกรรมผมว่าสิ่งเหล่านี้ที่เราสะสมกันมาทุกวันเนี่ยมันน่ากลัวมากๆแล้วหนักไปกว่านั้นกลับไปภาพเดิมเลยคนที่ประสบความสำเร็จ
อืม
30-40 ปีตอนนี้เป็นใหญ่เป็นโตเนี่ยเกินกว่าครึ่งหนึ่งเวลาจะคุยเรื่องงานอะไรกับลูกน้องหรือทีมงานเนี่ยจะเร็วนะครับ
ครับ
จะพยายาม move fast เพื่อที่พยายามจะ get things done ให้เร็วที่สุดนะครับเพราะมัน
อืม
compete มันแข่งขันกันเล็กๆละในวัฒนธรรมแบบนี้เสร็จแล้วมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมต้น
ครับ ครับผม
เขาจะไม่ชอบลูกน้องที่ถามเยอะ
อ่าครับ
ๆนี่มาอีกหนึ่งประเด็นแล้วนะ
<laughs> ครับ
เป็นคนที่ถามเยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะไม่ได้รับรางวัลในองค์กรจะไม่ถูกชมชอบในองค์กรแล้วทีนี้ไอ้ questioning ดันเป็นทักษะของคนที่จะเป็นนักนวัตกรรมในอนาคต
ใช่เลยครับ
ตรงเนี้ยเมื่อสักถ้าผมจำไม่ผิด30ปี20ปีเศษๆฮาร์วาร์ดเคยไปสัมภาษณ์พวก innovator บนโลกใบนี้
ครับ
นะ
ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดสมัยนู้นจะมีไมเคิลเดล
ครับ
ที่ผลิตคอมพิวเตอร์เดลอะเนาะ
ครับ
แล้วก็มีอีกหลายท่านเลยที่มีชื่อเสียงในสมัยนู้นแต่ตอนนี้
ครับ
product เขาเหล่านั้นก็ไม่ค่อยอยู่ละวันนี้
อืม
นะครับ
ครับครับ
เขาไปสัมภาษณ์ innovator หรือนวัตกรเนี่ย
ครับ
ที่ประสบความสำเร็จระดับโลกตัวอย่างที่เขาไป สุ่มมาเนี่ยพันกว่าคนนะครับเยอะมาก
ครับ
นะครับ แล้วเขาก็จะมีการวิเคราะห์วิจัยด้วยการทำ questionnaire แล้วก็ interview
ครับ
เขาก็ตกผลึกออกมาได้ 4-5 คุณลักษณะหรือทักษะของคนที่เป็นนวัตกรเนี่ยมันมีอะไรที่เหมือนกันเยอะๆในพันกว่าคน
ครับผม
แล้วต้นรู้ไหมว่า questioning คือหนึ่งในนั้น
ใช่ครับเคยพอพี่แซมพูดอย่างนี้ก็นึกออกเลยครับเคยเห็น เรื่องของ questioning เป็นข้อแรกเลยในหนังสือ Innovators DNA ของดร. Christensen ซึ่งก็เนี่ยครับน่าจะตรงเรื่องกันเลยจาก Harvard ครับผม
ใช่ใช่ questioning คนที่ตั้งแต่สมัยวัยเด็กเติบโตในครอบครัวหรือเข้าไปอยู่ในโรงเรียนสถานการศึกษาคนที่เป็นนวัตกรเนี่ยจะชอบ question
ครับ
แล้วคุณดูสิพอผมยกตัวอย่างองค์กรเล่ามาตั้งแต่ต้นเนี่ย
โอ้ครับ
หลายๆองค์กรไม่เอื้อให้คนถามเพราะเราต้องการจะทำให้เร็ว
อืม ทำให้เร็ว
ทำให้ไวและทำให้เยอะซึ่งทั้ง3สิ่งนี้ผมว่ามันขวางกับอุปนิสัยของคนที่จะเป็นนักนวัตกร
ครับ โอเคครับชัดเจนมากๆเลยครับพี่แซมก็น่าสนใจมากๆครับสำหรับตอนนี้แล้วก็ น่าสนใจในสำหรับส่วนที่พี่แซมอาจจะมีต่อในเรื่องของอุปนิสัยของคนที่จะเป็นนวัตกรรมวันนี้ทำให้ผมเห็นเลยครับว่าจริงๆแล้วเรื่องของนวัตกรรมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของกระบวนการคิดแต่อย่างเดียวแต่ว่ามันเป็นตั้งแต่วัฒนธรรมแล้วก็อุปนิสัยต่างๆนะครับซึ่งเดี๋ยวในตอนหน้าผมว่าเรามาคุยกันเพิ่มเติมในส่วนของอุปนิสัยของคนที่จะสร้างนวัตกรรมหรือว่าจะผลักดันให้เกิดนวัตกรรมในประเทศไทยนะครับก็ขอบคุณพี่แซมสำหรับตอนนี้มากๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเริ่มกันต่อในมาคุยกันต่อในตอนหน้านะครับขอบคุณมากพี่แซม
ต้องขอบคุณน้องต้นด้วยนะครับขอบคุณน้องต้นที่วันนี้ได้ให้โอกาสมาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแล้วผมเชื่อเราคงจะมีอะไรดีๆที่จะลงลึกลงไปอีกนะครับใน episode ถัดไป
ได้เลยครับรอเลยครับเดี๋ยวคุยกับพี่แซมต่อในครั้งถัดไปขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ ใน EP ที่แล้วพี่แซมบอกว่านวัตกรรมเริ่มจากกรอบความคิดตามด้วยครั้งนี้วัฒนธรรมนวัตกรรมเริ่มต้นที่อุปนิสัยก็ทำให้ผมนึกถึง The Timeless Principle ของ The Seven Habits of Highly Effective People ของดร. Stephen R. Covey ที่ท่านเริ่มต้นจากการทำตัวเราให้มีประสิทธิผลก็มาจากกรอบความคิดวงจร See Do Get คิดใหม่ทำใหม่ให้ได้ผลลัพธ์ใหม่ๆแล้วบอกว่าไม่มีผลลัพธ์ใหม่ๆภายใต้วิธีการเดิมๆเหมือนที่ไอน์สไตน์บอกว่าจะต้องเสียสติแน่ๆถ้าทำเดิมๆซ้ำๆแล้วหวังผลที่แตกต่างนะครับดังนั้นผมมองว่าหลักของกรอบความคิดและอุปนิสัยที่1 Be proactive ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะฝึกกระบวนการคิดการทำการนำไปสู่ผลลัพธ์และนำไปสร้างเป็นนวัตกรรมได้เช่นกันนะครับทีนี้สิ่งที่พึงระวังก็คืออุปนิสัยเดิมที่สร้างความสำเร็จในอดีตอาจจะไม่สามารถช่วยสร้างความสำเร็จในอนาคตการเป็นคนขยันทำงานหนักทำงานเร็ว move fast get things done จริงๆแล้วดีมากๆนะครับผมชื่นชมมากๆหัวหน้าผู้มีพระคุณกับผมหลายต่อหลายท่านทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศก็มีอุปนิสัยแบบนี้นะครับซึ่งก็หล่อหลอมให้เราเป็นคนอดทนเข้มแข็งตายยากนะครับแต่เพื่อสร้างวัฒนธรรมนวัตกรรมให้องค์กรเราก็จำเป็นที่จะต้องสร้างความสำคัญให้กับอุปนิสัยอย่างการตั้งคำถามช่างสงสัยหรือ questioning ตรงนี้ด้วยนะครับเรื่องของ Innovators DNA ที่พี่แซมยกตัวอย่างหนังสือที่ดร. Clayton Christensen เป็นผู้ร่วมเขียนร่วมวิจัยกับทีมงานจาก Harvard ก็น่าสนใจมากๆครับใน EP หน้าๆถ้ามีโอกาสนะครับผมก็จะมาลงรายละเอียดให้ผู้ฟังได้ฟังอีกนะครับวันนี้ขอเล่าเป็นน้ำจิ้มก่อนว่ามี 4 อุปนิสัยที่เป็น DNA ของนวัตกรได้แก่ questioning ตั้งคำถามตามที่พี่แซมเปิดไว้นะครับแล้วยังมี observing เป็นการช่างสงสัยช่างสังเกต experimenting กล้าทดลองและ networking คือการสร้างเครือข่ายสังคมกับคนที่แตกต่างหลากหลายแล้วก็มีอีกหนึ่งอุปนิสัยที่เปรียบเสมือนแกนกลางของทั้ง4ข้างต้นก็คือ Associating หรือการเชื่อมโยง ให้นึกถึงสุนทรพจน์ก้องโลกที่ Steve Jobs พูดเรื่อง Connecting the Dot นั่นเองครับ โดยสรุปทั้ง 2 EP เราว่ากันด้วยเรื่องขององค์กรนวัตกรรม ทั้งในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์และองค์กรในประเทศไทยโดยภาพรวม ผมขอสรุปเป็น bite size รวบยอดง่ายๆนะครับ ว่าจริงๆแล้วเรามีความสำเร็จในอดีตที่แข็งแกร่ง อึด ถึก ทน ทำงานเยอะ ทำงานหนัก ทำงานเร็ว แต่ถ้าจะต่อยอดให้ได้ จะสร้างองค์กรให้เป็นองค์กรนวัตกรรม จะสร้าง S-curve ใหม่ให้ประเทศไทยเราให้ได้ เราต้องกลับมาทบทวนกันที่กรอบความคิด เราจะสร้างและยอมรับอุปนิสัยใหม่ๆ เพื่อให้เกิดเป็นวัฒนธรรมใหม่ๆ ที่เป็นวัฒนธรรมของนวัตกรรม ฟังดูก็ไม่ยากใช่ไหมครับ เป็น common sense แต่ common sense ไม่ใช่ common practice ครับ สุดท้ายผมเลยอยากจะฝากประโยคที่ผมใช้เตือนตัวเองเสมอในทุกๆวันในฐานะคนทำงานผู้ประกอบการและนวัตกร What got you here won't get you there สวัสดีครับ